โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการ ให้รู้ว่าแต่ละแบงค์เนี่ยของที่เวียดนามเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เพราะเวลาคนเวลาไปซื้อของ หรือว่าเวลาไปจ่ายเงินเนี่ยบางทีเราก็ชอบแบบไกด์อาจจะชอบสอนว่าเอ้ยราคาเท่าไหร่ก็ต้องถามว่า bao nhiêu ถูกป่ะ bao nhiêu แปลว่าเท่าไหร่ เสร็จพอพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยหรือคนก็ตอบกลับมาเนี่ยปุ๊บเนี่ยเราก็งงแล้วตกลงมันเท่าไหร่ใช่ไหมเพื่อป้องกันวิธีการโกงแล้วก็ให้ให้เรารู้ว่าแต่ละแบงก์มันเรียกว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะสอนให้นะว่าแต่ละแบงก์เนี่ยมันเรียกว่าอะไรนะครับนะเดี๋ยวเราเริ่มเลยคือตอนนี้ผมมีแบงก์อ่ะครบละนะ ของที่เวียดนามนะครับนะครับเราเลือกจากแบงก์ที่ เอาจากใหญ่สุดไปก่อนก็ได้นะว่าว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับคือแบงก์ใหญ่สุดเนี่ยมันคือแบงก์ห้าแสน นะครับแบงก์ห้าแสนสองแสนหนึ่งแสน นะครับห้าหมื่นสองหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันนะครับอ่าหนึ่งพันแล้วก็ห้าร้อยนี่ครบละแบงค์ที่ในประเทศเวียดนามมีนะครับไม่มีเหรียญนะครับไม่มีเหรียญแต่เดี๋ยวจะบอกว่าแต่ละอันมันเรียกว่าอะไรนะครับอันแรกนะครับนะอันนี้ผมไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่นะแต่จะบอกว่าแต่ละแบงค์มันเรียกว่าอะไรนะครับนะสมมติว่าเขาถามว่า how much ถูกไหม how much นะอ่าภาษาอังกฤษนะ how much คือเท่าไหร่ภาษาเวียดนามคือ bao nhiêu ถูกไหม bao nhiêu เนี่ยเท่าไหร่ปุ๊บเขาก็บอกว่า năm năm trăm ngàn นะแบงค์เนี่ยมันเรียกว่า năm trăm ngàn นะ năm trăm นะ năm เนี่ยแปลว่าห้านะ trăm ก็คือร้อย ngàn เนี่ยคือเป็นหลักพันนะครับอันนี้คือ năm trăm ngàn เขาบอกว่า bao nhiêu bao nhiêu năm trăm ngàn năm trăm ngàn ก็คือใบนี้ นะใบเนี้ยนะ คือแบงค์ห้าแสนนะครับ năm trăm ngàn ห้าแสนนี่ก็เท่ากับประมาณสักอ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะใบนี้นะ năm trăm ngàn อันที่สองนะครับ นะแบงค์สองแสนนะครับนะเขาถามว่า bao nhiêu bao nhiêu ฮะบอกว่าอ่า hai trăm ngàn นะ hai อ่ะแปลว่าสองถูกป่ะ นะ hai แปลว่าสองนะ hai trăm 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 เป็นหลักร้อย hai trăm คือสองร้อย ngàn ก็คือหลักพันถูกป่ะเขาบอกว่า hai trăm ngàn hai trăm hai trăm แต่ส่วนมากเขาเขาอ่ะจะละคำว่า ngàn เอาไว้เขาพูดแค่สามตัวแรกนะก็คือบอกว่า hai trăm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  เรารู้แล้วเฮ้ย hai trăm เท่าไหร่ hai trăm ก็คือสองแสนถูกป่ะสองแสนเนี่ยคือสามร้อยบาทนะ hai trăm นะ อันนี้แบงค์ต่อมานะ ผมไล่จากมากไปหาน้อยเลยนะอันนี้คือ một trăm นะคือแบงค์แสนแบงค์แสนเนี่ยเราค่อนข้างจะใช้กันบ่อยสุดเวลาเราซื้อของกินข้าวถูกป่ะใช่ไหมเราถามว่า bao nhiêu bao nhiêu ถูกป่ะ bao nhiêu เท่าไหร่ถูกไหม bao nhiêu how much ใช่ป่ะเขาบอกว่า một trăm ส่วนมากเขาจะละคำว่า ngàn แต่ว่าถ้าเราใช้พูดเต็มก็คือว่า một một trăm ngàn นะอันเนี้ยใบเนี้ยคือ một một อ่ะแปลว่าหนึ่ง นะ trăm เนี่ย trăm เนี่ยคือหลักร้อยนะ ngàn ก็คือเป็นหลักพันนั่นคือตัวเนี้ยแบงค์เนี้ยก็คือว่า một trăm ngàn một trăm ngàn แบงค์หนึ่งแสนเนี่ยคือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทประมาณครับนะอ่าผ่านไปละสามอัน นะ แบงค์ต่อไปนะครับคือแบงค์ห้าหมื่นนะครับ แบงค์ห้าหมื่นนะครับแบงค์ห้าหมื่นนะครับแบงค์ห้าหมื่นคือ năm mươi ngàn นะ năm mươi ngàn นะ năm mươi ngàn เนี่ย năm năm แปลว่าห้า năm คือห้าแต่ว่า mươi เป็นหลักสิบนะครับ ngàn นะก็คือเป็นหลักเป็นหลักพันนะครับนะ năm mươi ngàn năm mươi ngàn เนี่ยอันนี้ก็อยู่ประมาณสักเจ็ดสิบห้าบาท นะครับนะ bao nhiêu bao nhiêu นะเขาตอบมาว่า năm mươi นะ năm mươi หรือว่า năm mươi ngàn นะก็คือแบงค์นี้นะครับ อ่าคราวนี้แบงค์ต่อไปนะครับ นะอันนี้คือแบงค์สองหมื่นก็คือ hai mươi นะ hai แปลว่าสอง mươi คือหลักสิบ mươi คือหลักสิบนะ ngàn ก็คือหลักพันนะ hai mươi ngàn อ่าแล้วก็ถามว่าเออเราถามว่า bao nhiêu นะแม่ค้าตอบมาว่า hai mươi นะ hai mươi ngàn นะก็คือแบงค์ใบนี้นะคือ hai mươi ส่วนมากถ้าเราไปกินกาแฟ ไปกินเอ่ออะไรอ่ะซื้อน้ำน้ำเปล่านะโคคาโคล่าอะไรก็แล้วแต่ราคามันจะอยู่ประมาณเนี้ยนะอ่าประมาณ hai mươi นะนะก็บอกว่า hai mươi นะอันนี้ก็คือประมาณสามสิบบาทอ่า hai mươi ครับ อันนี้แบงค์ต่อไปนะที่เป็น เป็นแบงค์อันนี้คือแบงค์หนึ่งหมื่นนะหนึ่งหมื่นนะหนึ่งหมื่นก็คือ mười นะ mười ngàn เนี่ยนะแบงค์นี้คือ mười ngàn ก็คือหลักพันนะส่วนมากเวลาแม่ค้าพ่อค้าพูดก็จะบอกว่า mười mười นะ mười ก็คือสิบนะครับก็คือ mười ngàn นี่อันนี้คือสิบห้าบาทแบงค์ใบนี้นะครับนะ โอเค คราวนี้แบงค์นี้เนี่ยก็คือเป็นแบงค์ย่อยๆนะครับแบงค์ย่อยๆนะก็จะมีอ่า hai ngàn นะจำได้ใช่ไหม hai แปลว่าสอง ngàn ก็คือหลักพันนะอันนี้คือแบงค์ hai ngàn hai ngàn แบงค์นี้คือประมาณสามบาท hai ngàn นะครับ นะแบงค์ต่อไปก็คือ Một ngàn นะ một แปลว่าหนึ่ง ngàn แปลว่าหลักพันถูกไหม một ngàn ใบนี้คือ หกสลึงหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ นะครับแบงค์นี้ส่วนมากเราแทบไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากมันจะเป็นแบบการทอนจากในห้างหรืออะไรมาอย่างเงี้ยก็คือนำจำนะครับนำคือห้านะครับจำนะครับจำก็คือหลักร้อยอันนี้คือ นำจำนะนำจำตัวนี้นี่ตัวนี้อยู่ประมาณสัก เอ่อเท่าไหร่อ่ะ เอ่อ บาทหกสลึงก็สามสลึงนะครับตัวเนี้ยใบเนี้ยนะครับเป็นเป็นเศษย่อยมากนะครับนะโอเคตอนนั้นคือแบงค์ทั้งหมดอ่ะของเวียดนามเนี่ยทุกคนคงแบบจะพอรู้แล้วนะครับว่าเวลาเราไปซื้อของนะเวลาไปซื้อของหรือว่าเวลาไปเอ่อไปไป ซื้อของแล้วพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกเรามาว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับนะก็จะได้รู้ว่านะ ควรจะหยิบแบงค์ใบไหนนะครับสิ่งที่จะสับสนนะอย่าลืมนะถ้าเกิดเรากางแบบนี้นะเราเห็นนะเราเห็นนะว่าแบงค์สองแบงค์เนี่ย สีใกล้เคียงกันมากนะคนไทยชอบหยิบผิดนะครับบางทีเนี่ยนะเราพอบอกว่า hai mươi เนี่ย hai mươi นะนะครับเราต้องหยิบตัวแบงค์สองหมื่นให้เขานะ เผอิญว่าสีเนี่ยมันค่อนข้างจะเหมือนกัน นะบางคนเนี่ยจะหยิบผิดเอาตัวนี้ไปให้ นะครับนะจบเลยนะเพราะนี้ราคาเนี้ยใบนี้แค่สามสิบบาทเองแต่ว่าใบนี้เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับนะเพราะฉะนั้นคือเราต้องดูให้ดีนะครับแต่สีอื่นๆเนี่ยจะไม่ค่อยเอ่อใกล้เคียงกันมากนะครับยกเว้น สองอันนี้นะฮะให้เป็นข้อควรระวังเอาไว้แล้วกันนะครับเอาอันนี้คือทั้งหมดนะครับของ เงินที่เวียดนามว่าเรียกอะไรนะผมทวนครั้งสุดท้ายนะครับนะครั้งสุดท้ายนะโอเคตัวนี้คือ năm trăm ngàn hai trăm ngàn một trăm ngàn năm mươi ngàn hai mươi ngàn mười ngàn hai ngàn mười ngàn năm trăm เอาล่ะอันนี้คือทั้งหมดนะครับของเงินเวียดนามนะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้ ช้อปปิ้งด้วยความสนุกแล้วก็ได้อรรถรสแล้วก็จ่ายเงินให้กับแม่ค้าได้อย่างถูกต้องนะครับโอเคขอบคุณมากครับ
สนับสนุนรายการโดย ไซมีส ทราเวล สนใจเที่ยวเวียดนามแบบกรุ๊ปส่วนตัวติดต่อตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ซินจาวเวียดนาม